สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยครับเซลต้อมอัมโฮมคาร์วันนี้เรามาอยู่ในช่วงรายการพังคาตีนสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ไม่อยากขับรถไปซ่อมไปหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการใช้รถเรามารีวิวคันนี้แล้วก็มาดูรถซิ่งคันนี้หนึ่งคันครับแล้วก็มาดู การบำรุงรักษาหรือว่าการใช้งานยังไงให้ไม่พังคาตีนครับผมอ่ะวันนี้เรามาดูกับเจ้า Toyota Hilux Vigo ตัวนี้จะเป็นโฉมแชมป์ปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองจุดห้า อ่าคันนี้ก็จะมีโฉมลักษณ์ที่โดดเด่นมาจากเจ้าของเดิมด้วยแล้วก็คือเขาเรียกว่าเข้าทรงหล่อๆอีกหนึ่งคันเรามาดูรายละเอียดของเจ้าคันนี้กันนะครับคันนี้เปิดตัวอยู่ที่ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัว TRD นะครับปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองพันห้าร้อย ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับคันนี้สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจสามารถเข้ามาดูพูดคุยแล้วก็สอบถามกันได้ครับผมอ่ะมาเราไล่ดูจากด้านหน้าเลยนะครับคันนี้จะเป็นเจ้าโฉมแชมป์แล้วนะต้องบอกเป็นโฉมแชมป์ปี สิบสาม คันนี้ก็จะมาเป็นไฟหน้าเดิมโรงงานแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเดิมโรงงานกระจังหน้าโครเมียมมาจากของเดิมโรงงานอีกเช่นกันคันนี้แต่งมาอะไรมาบ้างงั้นเรามาไล่ดูจากด้านหน้าเหมือนกันครับคันนี้จะเป็นฝากระโปรงคาร์บอน ต้องบอกอันนี้เป็นฝากระโปรงคาร์บอนงาน จี พี เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่างาน จี พี กับงานทั่วไปต่างกันยังไงแล้วรายละเอียดเป็นยังไง อันนี้เป็นฝาคาร์บอน pure นะครับเป็นงาน pure คาร์บอนด้วยของงาน จี พี Racing แล้วก็แก้มนี้จะเป็นแก้มคาร์บอนหุ้มนะครับแก้มเดิมหุ้มคาร์บอน เพราะว่ามันจะสนิทแล้วมันจะสวยกว่าอ่าอันนี้มันจะเข้าสนิทเข้ารูปทรงเดิมเลยโอเคมาพร้อมกับล้อ แม็กทรงเวล งานของ เค เอ็ม ไฟว์ หรือของนักกมลนั่นเองอันนี้ก็รู้ๆกันอยู่ว่างานเหนียวเป็นยังไงแล้วก็เขาก็มีพวก รีวิวให้ดูเกี่ยวกับพวกล้อนี้ด้วยทรงสวยอีกหนึ่งคันครับผมล้อหน้าเก้าครึ่งหลังสิบครึ่งครับมาพร้อมกับยางซูแม็ก เขาเรียกว่ายางลาย เอ ดี ศูนย์แปด อันนี้จะเป็นยางเบอร์ สองหกห้าสามห้า คู่หน้าจะเป็น สองหกห้าสามห้า คู่หลังน่าจะเป็น สามหนึ่งห้า นะ อ่ะโอเคยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้ก็รูปทรงก็ข้างหน้าก็จะหน้าหน้าลงสามนิ้ว หน้าสองหลังสามไม่เตี้ยเกินไปและรูปทรงเข้าเขาเรียกว่าเข้าทรงวัยรุ่นทรงซิ่งวัยรุ่นชอบแน่นอนโอเคด้านหน้าก็หน้าดำมาแล้วนะคันนี้ตากแดดบ่อยหน้ามันเลยดำไม่ค่อยได้ทาครีมอีกหนึ่งคันนะคันนี้โอเคแล้วก็มาดูด้านท้ายฝาท้ายเดิมหุ้มคาร์บอนนะครับก็คือรับน้ำหนักได้ปกตินะคันนี้ รับน้ำหนักได้ปกติคือนั่งได้ปกตินะครับเพราะมันเป็นฝาเดิมหุ้มคาร์บอนก็คือเข้ากับขาวตัดดำเลยคาร์บอนคันนี้ โอเคอันนี้เราก็มาอยู่กับภายในของเจ้า Toyota Vigo คันนี้นะครับ คันนี้ก็จะเป็นตัว TRD โดดเด่นจากตัวธรรมดายังไงหนึ่งครับเบาะครับเบาะสีเขาจะโดดเด่นอยู่แล้วสีดำผ้ากำมะหยี่คาดด้วยเขาเรียกว่ากระสอบส้มเหมือนเขาเรียกว่าเป็นสีสีส้มกระสอบส้มผมเรียกมากระสอบส้มนะ โอเคแล้วก็มีวัดบูธอ่าพวงมาลัยเดิมโรงงานเกียร์ธรรมดา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ sub box หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นตัว เพิ่มปรับลดเสียงเบสในรถเดี๋ยวเรามาเปิดให้ฟังดีกว่าถ้าลูกค้าคนไหนอยากฟังส่วนหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ อ่า Android งั้นเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูดีกว่า อ่าหน้าจอก็จะเป็น Android นะครับรองรับพวกบลูทูธแล้วก็ ยู เอส บี อันนี้ก็ครบเลย ส่วนแอร์แผงแอร์ก็จะเป็นค่าส้มของตัว ที อาร์ ดี ตัว T ตัว ที อาร์ ดี มันจะเป็นค่าสีส้มนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ลมดำ สวยๆแล้วก็มีวัด boost หกสิบปอนด์ ด้านข้างก็จะโอ้อันนี้มีด้านข้างด้วยมีลูกเล่นด้านข้างก็คือหุ้มคาร์บอน ต้องบอกว่าหุ้มคาร์บอนนะครับไม่ได้เป็นฟิล์ม สวยๆเลยคันนี้อ่าไมล์ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลต้องบอกว่าคันนี้สวยมากและพร้อมใช้งานอ่ะแล้วก็มีอีกนี้ด้วยนะครับตัวพวกนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคันนี้แล้วก็จะมีตัว turbo timer ก็คือตัว เขาเรียกว่า turbo timer เนี่ยเป็นตัวตั้งเวลาในการดับรถ มันจะตั้งได้หนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีถึงเก้านาทีกับสิบนาทีเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่า โอเคครับงั้นเรามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าว่า ตัวนี้มีอะไรกันบ้างโอ้โหเป็นไงเครื่องยนต์ต้องบอกเอาใจวัยรุ่นมากอ่ะเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับฝาคาร์บอนในที่ผมเปิดไว้ตั้งแต่หัวคลิปเลยว่ามันจะมันจะมันมันมีดียังไงของตัวนี้ตัวนี้คือเขาจะเก็บงานรายละเอียดด้านในนะครับเขาจะไม่ได้ปล่อยก็คือมันจะมีทั้งด้านนอกคาร์บอนแล้วก็ด้านในคาร์บอนคือไม่ได้ปล่อยงาน pure อย่างนี้คือเขาจะหุ้มมาให้มันดูเรียบร้อยต้องบอกว่าเรียบร้อยเข้าเหมือนทรงเดิมเลยเหมือนทรงเดิมเลยคันนี้ มันก็จะค่อนข้างที่จะหนากว่าฝาคาร์บอนทั่วไปราคาก็จะสูงกว่าคาร์บอนทั่วไปครับส่วนคันนี้ก็จะเป็นเครื่องเดิมโรงงานนะครับจะมีท่ออินเตอร์ แล้วก็พวกท่อกรองแล้วก็มีอินเตอร์สามนิ้วต้องบอกอินเตอร์สามนิ้วนะครับอันนี้เป็นอินเตอร์ อ่า หม้อน้ำก็ยังเป็นของเดิมโรงงานอยู่คันนี้ต้องบอกขับสนุกขับสนุกเลยคันนี้ก็จะเป็นอ่ามีเปลี่ยนเทอร์โบมาด้วยคันนี้เป็นเทอร์โบ สามพัน แต่ผมไม่แน่ใจปากอะไรนะ น่าจะเป็นเทอร์โบ สามพัน ก็คือขับสนุกสนุกสำหรับเจ้าวีโก้คันนี้ต้องบอกว่าเอาใจวัยรุ่นอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้สวยมากสวยมากต้องมาดูตัวจริงครับสวยจริงๆภายในเครื่องก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้ก็จะอุด อี จี อาร์ ก็ยังเราก็ยังมีรับประกันเครื่องเกียร์กล่องอีกเหมือนกันนะครับคันนี้ไม่ว่าลูกค้า จะออกรถซิ่งรถบ้านรถเดิมเราก็มีรับประกันเครื่องเกียร์กล่องอยู่แล้วเพราะเราจะต้องตรวจเช็คก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้าแน่นอนทุกคัน โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเจ้า Hilux Vigo คันนี้นะครับต้องบอกรายละเอียดทีนะครับคันนี้จะเป็น Hilux Vigo สองจุดห้า ปี สองพันสิบสาม ตัว ที อาร์ ดี นะครับต้องบอกตัว ที อาร์ ดี มันเป็นเหมือนชุดแต่งของตัวตัวเจ้าเจ้าโฉมนี้ราคามันก็จะเลยค่อนข้างที่จะสูงกว่าตัวธรรมดานะโอเคสวยมากคันนี้หรือสำหรับท่านใดที่สนใจ ก็อย่าลืมเข้ามาติดตามพวกเรานะครับ ผ่านทางช่องทาง YouTube อัมโฮมคาร์หรือว่าติดต่อเข้ามาสอบถามในทางเพจร้าน YouTube เออเพจร้านอัมโฮมคาร์สาขาปลวกแดงครับผมติดต่อทางพวกผมเซลต้อมหรือว่าเซลล์หลายๆเซลล์เซลล์หลาย ๆ ท่านได้นะครับ หรือว่าจะติดต่อเซลล์ต้อมโดยตรงก็เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า สี่ สอง หก แปด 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 สอง ยินดีให้บริการครับ แล้วก็ตอบปัญหาลูกค้าทุกท่าน อย่าต้องบอกว่าออกได้ทุกอาชีพนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ